เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอปริศนาปกแดงนะครับ อันนี้จะเป็นงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับ สาวน้อยลำไทเก๊กนะครับ งวดนี้ก็เข้าอยู่นะสำหรับงวดนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับของงวดต่อไปเลยนะครับสำหรับปริศนาปกแดงงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ครับ ใบแรกนะครับ ใบนี้จะเป็นรวยด้วยเลขนะครับ ด้วยเลขนะครับก็ให้บนมาเด่น1นะครับ017ส่วนล่างก็เด่น5มานะครับ ให้58มาสำหรับใบนี้นะครับ ไปต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นภาพปริศนาปกแดงนะครับ เป็นรูปของชาวจีนนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูปริศนาทางด้านหลังภาพกันนะครับ สำหรับคำปริศนานะครับ ใบนี้จะเป็นชาวจีนข้ามน้ำข้ามทะเลขึ้นแผ่นดินนะครับ สู้ชีวิต 5 ปี ไม่เกิน 8 ปีรวยนะครับ เป็นเลขกำลังวันพฤหัสนะครับ ใบนี้ก็จะเป็น 7 เป็น 5 เป็น 8 นะครับ ส่วนตัวเดียวโดดๆนะครับ ใบนี้ก็จะให้ 2 5 และ 6 มาครับ